สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ หรือเรียกว่าพิมพ์พระประธาน ครับให้ชมภาพเต็มองค์กันครับเนี่ย ถ้าดูเส้นซุ้มท่านฮะอันนี้ความแห้งความเก่าเส้นซุ้มท่านจะโยครับเนี่ยฮะ โยเข้ามาแล้วก็จะมีการเหี่ยว การยุบ และการหดตัวการม้วนตัวของเส้นซุ้มเส้นซุ้มที่จะเป็นหวายผ่าซีกจะมีการหดตัว ในซอกแขนก็จะมีการหดตัวซอกแขนด้านซ้ายท่านเนี่ย จะสูงกว่าตรงนี้ส่วนเข่าไอ้ตรงนี้เส้นเนี่ย ไอ้ฐานชั้นบนเนี่ยด้านขวาท่านจะสูงกว่าด้านซ้ายเข่าด้านซ้ายท่านเนี่ยจะสูงกว่าด้านขวา เนี่ยท่านชมกว่า เนี่ยรูปเต็มองค์เลย พระองค์นี้มีมวลสาร ครบมีเม็ดดำเม็ดแดง ผงพุทธคุณสีขาวมีหินเทา แล้วก็ยังมีมวลสารพวกเกสรดอกไม้ต่างๆ ครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวดูด้านหลังบ้างครับ เนี่ยด้านหลังครับหลังก็จะเป็นลักษณะหลังกระดานนะที่ท่านจะดูเป็นคลื่นกระดานขวางมาทางเนี้ยฮะ หลังกระดาน จะขวาง เนี่ยฮะหลังกระดาน จะมีรอยจ้ำรอยเนื้อเน่ามันจะมีช่างเนี้ยรอยเนื้อเน่าเนี่ย เป็นรอยจ้ำรอยเนื้อเน่าแล้วมวลสารก็โอเคครับมวลสาร มีพอ มวลสารก็มีให้เห็นเยอะฮะมีผงพุทธคุณอะไรต่างๆ เนี่ยฮะ ดูด้านข้างท่านมั่ง ด้านข้างด้านนี้ฮะ เนี่ยฮะพระยังบิดตัวเลยครับเนี่ย เนื่องจากอายุท่านนะ เนี่ยดูครับนี่รอยจ้ำรอยเน่าเนี่ย ครับ ดูอีกแถบครับเนี่ยฮะ นี่ครับ จะเห็นมวลสารต่างๆเห็นเนื้อเน่ารอยจ้ำต่างๆจะมีเห็นคราบไคลครับเนี่ย ดูด้านบนนี่ครับ นี่ฮะ ย่อย แยกยุบแยกเลยครับเนี่ยท่านนะ นี่ครับอันนี้แยกโดยธรรมชาตินะ นี่ครับ นี่ด้านบนนะจะชัดเจน ดูด้านล่างบ้างครับ ด้านล่างนี่ฮะดูครับนี่ฮะมวลสาร ที่เป็นผงพุทธคุณท่าน และนี่ฮะเนื้อจะแยกออกมาเลยเนี่ย นี่ครับแยกออกมาเลยเนี่ยฮะนี่ฮะเนื้อหาท่านออกมาเป็นไตเลยครับเนี่ย ออกมาเป็นไตๆเลยเนี่ยฮะท่านดูครับ นะครับ เนี่ยฮะ ท่านชมฮะเนี่ยฮะ เนื้อหาท่านครับชัดเจน ลักษณะ พิมพ์ทรงท่านก็โอเคครับเนี่ยพิมพ์สวยฮะ นี่ก็จะเป็นปลายจีวรที่ออกมา หน้าก็จะแบบผลมะตูมเกต เอียงเล็กน้อยฮะ ท่านชมฮะนี่ฮะ เป็นพระที่สวยครับ เนื้อหาสวยมากแห้งแกร่งครับเนี่ยเหมือนแต่รอยเนื้อเน่าเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ลักษณะในท่านอ่ะ องค์นี้เก็บนานนะ ท่านชมอ่ะเนี่ย ครับ ดูด้านหลังบ้างครับ เนี่ยด้านหลังท่าน เดี๋ยว ไม่ซูมซะแล้ว อันนี้ฮะด้านหลังท่าน เดี๋ยวก่อน เนี่ยฮะด้านหลัง จะเห็นรอยเนื้อ รอยจ้ำๆรอยเนื้อเน่านะฮะจะเห็นท่าน รอยมวลสารนะครับเนี่ยฮะจะชัดเจนครับ ครับ ดูด้านหน้าอีกครั้งครับ นี่ฮะ โอเคครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับทุกท่าน